สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ iPhone 11 เป็นราคาในช่วงกลางเดือนมกราคมแบบนี้นะครับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 มาใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดกันว่า มีการลดราคาเหลือเท่าไหร่หรือว่าร้านไหนยังขายอยู่บ้างนะครับซึ่ง iPhone 11 ปัจจุบันก็อาจจะหาซื้อได้ยากนิดนึงนะครับหลายร้านตอนนี้มีสินค้าค่อนข้างน้อย นั่นก็เป็นเพราะว่า iPhone 11 ไม่ได้มีการผลิตแล้วนะครับที่มีเยอะปัจจุบันก็จะเป็นเครื่องไทยนะครับในส่วนของเครื่องศูนย์ไทยอาจจะยังมีเป็นบางร้านเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมสรุปราคาแล้วก็รายละเอียดมาให้ทั้งหมดนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 มาใช้งานนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 17 มกราคมปี 2023 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 11 จัดจำหน่ายโดยร้าน Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada ก็ยังพอมีหาซื้อกันได้บ้างนะครับแต่ว่าก็มีเป็นบางสีเท่านั้นสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทย รุ่นนี้เป็นล็อตผลิตใหม่นะครับ without adapter ก็คือเป็นกล่องบาง จากราคาปกติ 26,900 บาทนะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 19,500 ราคานี้เป็นความจุ 128 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น 64 กิกะไบต์ราคา 17,000 บาท แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับถ้าเราอยากจะซื้อก็ต้องเลือกเป็นความจุ 128 กิกะไบต์แต่ว่าก็มีเป็นบางสีเท่านั้นยังไงแล้วลองกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,950 บาทต่อเดือนทั้งหมด 10 เดือนนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องใหม่ ประกันศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 24,900 บาทร้านนี้ลดราคาล่าสุดเหลือ 19,029 บาทนะครับย้ำว่านี่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ความจุ 64 กิกะไบต์นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับเครื่องศูนย์ไทย จากร้านที่ยังมีขายในแอป Lazada นะครับ ราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้ ส่วนท่านที่อยากจะซื้อเป็นเครื่องไทยนะครับ ก็มีตัวอย่างมาให้ดู 1 เครื่องสำหรับ iPhone 11 โมเดลไทยนะครับ เป็นเครื่องมือ1นะครับ ความจุ 64 กิกะไบต์สั่งซื้อร้านนี้แถมเคสแล้วก็ฟิล์มกระจกให้ด้วย ประกันจะเป็นประกันร้านนะครับ ไม่ใช่ประกันศูนย์เหมือน 2 ร้านแรก ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 13,999 บาท เป็นเลขกลมๆก็ประมาณ 14,000 บาทนะครับ มีให้เลือกครบทุกสี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากร้านให้ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านใดที่มองว่าเครื่องศูนย์ไทยแพงไปหน่อยนะครับ ก็สามารถมาเลือกเป็นเครื่องไทยได้ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ จะต่างกันในรายละเอียดบางอย่างเท่านั้น อย่างเช่นในเรื่องของประกันก็ต่างกันนะครับ นี่เป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 11 ราคาล่าสุดนะครับ ในช่วงกลางเดือนมกราคมแบบนี้ท่านใดที่อยากจะซื้อจาก Lazada นะครับ ผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Lazada มาไว้ในเครื่องก่อนนะครับ เมื่อกดที่ลิงก์ลิงก์จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมาก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ หรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูรีวิวเพิ่มเติมก่อนซื้อก็ได้นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้าน Shopee นะครับสำหรับ Shopee ปัจจุบันมีเฉพาะเครื่องไทยเท่านั้น เครื่องศูนย์ สินค้าหมดทุกร้านนะครับนำตัวอย่างมาให้ดูสำหรับร้านแรก iPhone 11 มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์เป็นเครื่องไทยมือหนึ่งนะครับ ประกันมีให้ 1 ปี แต่ว่าจะเป็นประกันร้าน สั่งซื้อร้านนี้มีเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจกแถมให้ด้วย ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 13,500 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์128 กิกะไบต์ก็ 14,500 นะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีมี4สีนะครับ สีดำสีขาวสีม่วงแล้วก็สีเขียว สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้าน 1 ปีนะครับ อีกร้านหนึ่งจาก Shopee ร้านนี้ก็เป็นเครื่องไทยนะครับสำหรับ iPhone 11 มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ประกันเป็นประกันร้านนะครับ สั่งซื้อร้านนี้ก็มีเคสใสแล้วก็ฟิล์มกระจกแถมให้ด้วย ราคาเริ่มต้นที่ 14,500 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกะไบต์ก็ 15,500 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย 200 บาท แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 4 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากร้าน 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากแอป Shopee นะครับ มีเฉพาะเครื่องไทยเท่านั้น ถ้าท่านไหนที่อยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้าไปดูไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ในส่วนของราคาจากร้านอื่นนะครับ อย่างเช่น ถ้าจะซื้อจาก Banana IT นะครับ iPhone 11 ความจุ 64 GB ราคา 17,000 บาทนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถไปซื้อที่หน้าร้าน หรือว่าจะกดดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วน iPhone 11 จากร้าน iStudio ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ราคา 17,200 ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อหรือว่าไปซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับในช่วงกลางเดือนมกราคมสำหรับ iPhone 11 จากหลายร้านนะครับ Lazada Shopee Banana IT แล้วก็ iStudio นะครับนำราคามาอัปเดตให้ท่านได้ดูกันสำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อ iPhone 11 ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือปัจจุบันมีบางค่ายเท่านั้นนะครับที่ยังมีสินค้าเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละค่ายนะครับว่าค่ายไหนมีราคาเป็นอย่างไรแล้วก็ค่ายไหนน่าซื้อที่สุดนะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 11 ก็ยังเป็นราคาเดิมก็คือซื้อได้ในราคา 4,990 บาทเป็นโปรสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับถ้าอยากจะซื้อราคา 4,990 ย้ายค่ายมาใช้ dtac นะครับได้ราคานี้อย่างแน่นอนส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าคนที่ใช้เบอร์ dtac แบบรายเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใช้ยังไม่ถึง 3 เดือนซื้อได้ราคา 6,490 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 12 เดือนนะครับซื้อได้ราคา 6,490 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสำหรับรายละเอียดของโปรเน็ตนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจสำหรับการย้ายค่ายนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ราคา 4,990 แต่ว่าก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 4,800 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,700 บาทนะครับถัดมานะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 6,990 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,000 บาทนะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา 14,990 บาทมีค่าเน็ตล่วงหน้า 120 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 1,600 บาททุกโปรสัญญา 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย TrueMove H นะครับ iPhone 11 ซื้อได้ในราคา 9,900 สำหรับ TrueMove H มีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมานะครับในส่วนของสีปัจจุบันมีเฉพาะสีขาวแล้วก็สีดำนะครับความจุมี 64 กิกะไบต์สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับเขาจัดส่งเครื่องให้เราถึงบ้านหรือว่าจะไปรับที่ศูนย์ True Shop ก็ได้สำหรับรายละเอียดของโปรเน็ตรายเดือนนะครับมีหลายแบบให้เราเลือกซึ่งแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน TrueMove H แบบรายเดือนซื้อได้ราคา 1,800 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าลูกค้าใหม่นะครับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา 1,800 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่เราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 14,000 นะครับสัญญา 12 เดือนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ซื้อได้ราคา 1,800 ย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 1,800 เหมือนกันเมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 14,000 บาทสุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ราคา 9,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,494 บาทโปร 799 ซื้อได้ราคา 13,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,500 นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,200 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์โปรเน็ตรายเดือนมี 2 แบบให้เลือกนะครับ แถวด้านบนสัญญา 12 เดือน แต่ว่าจะใส่ได้ทุกซิมนะครับ มี 2 แพ็กเกจก็คือเป็นโปรรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ราคา 11,500 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ โปร 599 ซื้อได้ราคา 13,100 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 ส่วนแถวด้านล่างเป็นสัญญา 12 เดือนเหมือนกัน แต่ว่ารองรับเฉพาะเครือข่าย AIS เท่านั้นก็คือใส่ได้เฉพาะซิม AIS นะครับ มีให้เลือก 2 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ราคา 6,490 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 14,490 บาท ถ้าเลือกเป็นโปร 599 ก็ซื้อได้ราคา 11,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ นี่เป็นรายละเอียดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเป็นราคาในช่วงกลางเดือนมกราคมแบบนี้นะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตสามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ